วันนี้มามาเก็บผักที่ที่สวนที่ไร่นะครับ ที่ไร่มัน พอดีที่ไร่มันมีผักบุ้งนะครับผักบุ้งมัน กำลังเกิดขึ้นนะครับกำลังฝนกำลังตกก็เขาก็ แตกยอดออกมานะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเก็บตรงนี้เลยนะครับ เยอะเลยครับนี่ ผักบุ้งนะครับไม่มีสารพิษครับตรงนี้นะครับ สารพิษไม่มีนะครับ อืมนี่เลยนะกำลังสวยเลยครับนี่ ไหนเยอะเลยครับเนี่ย ตรงนี้ก็มีนะครับตรงนี้ก็มีนะครับผักบุ้ง กำลังสวยเลยครับนี่ ถึงแม้ว่า ต้นผักบุ้งไม่สวยนะครับแต่ก็ไม่มีสารพิษนะครับเพื่อนๆเนี่ย กำลังสวยเลยนะครับ ก็เข้ามาดูไร่เนาะ ว่าจะปลูกวันวันไหนดีนะครับ นะครับไร่ แล้วก็ มาเจอ ผักอีกแล้วเนี่ยผัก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  ผักอะไรครับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนดูเลยนี่ นี่ยอดของเขานะครับนี่ อือหือ นี่โอ้ตรงนี้เยอะเลยครับนี่ ผักหลอกผักหลอกโอ้ แปลกไหมครับชื่อนั่นนะ เก็บเก็บผักบุ้งก่อนเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดู ผักหลอกมันมันยังไงมันมันเป็นยังไงนะครับ นะ อืมโอ้ เยอะเลย <laughs> อันนี้คือผักหลอกเนาะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ผักหลอกนะครับผักหลอก เอาเฉพาะยอดและก็ใบของเขานะครับไปต้มแล้วก็แจ่ว น้ำพริกปลาทูโอ้โห ทุกๆคนเลยอร่อยมากๆเลยครับนี่ อร่อยสุดๆเลยครับนี่ ไม่เจอได้ไงครับเนี่ย บ้านเพื่อนๆเรียกว่า ผักอะไรครับนี่ ช่วยช่วยตอบคอมเมนต์ให้หน่อยเนาะบอกบอกชื่อให้หน่อย นะครับ โอ้โห เยอะเลย นี่ เต็มหมดเลยครับเนี่ยแถบนี้เต็มหมดเลยเนี่ย เนี่ยเต็มหมดเลยครับเนี่ย อือหือ เดี๋ยวเพื่อนๆดูเลยครับเนี่ย